ป๋ากิ๊กเผยนิสัยแท้จริงเปา เปาวลี จนยอมให้เข้าเป็นตระกูลเดียวกัน เผยนิสัยแท้จริงจนยอมให้มาเป็นสะใภ้ ป๋ากิ๊กเผยนิสัยแท้จริงเปา เปาวลีจนยอมให้เข้าเป็นตระกูลเดียวกัน ป๋ากิ๊กภูมิใจเอิร์ธ เปาวลี ไม่ได้มีแค่ความรัก แต่ผ่านความลำบากสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน ลั่น ลูกเลือกว่าที่เมียไม่ผิด ได้ภรรยาดีชีวิตจะดีเหมือนพ่อ บอกแต่งเหอะอยากอุ้มหลาน ฝ่ายหญิง รับ หลังแต่งลุยปั๊มทายาท โดยหากย้อนกลับไปป๋ากิ๊กเผยความประทับใจที่มีต่อเปาวลี จนให้มาเป็นสะใภ้ว่า เปา เรื่องความสวยไม่ต้องพูดถึง เขาสวยอยู่แล้ว แต่ที่ประทับใจเขาคือประทับใจในความดี นิสัยดี ได้ภรรยาใจดีชีวิตจะดี ผมดีใจกับเอิร์ธ เลือกผู้หญิงได้ไม่ผิด ดีใจที่เขาจะแต่งงาน ผมอยากมีหลานมานานมากแล้ว เมื่อพูดเรื่องมีลูก เอิร์ธบอกว่า หลังแต่งงานก็ไม่คุมเลย กิ๊กบอกว่า ผมจะพูดกับเอิร์ธเสมอ รักใครต้องให้เกียรติ ต้องรอวันแต่งงานเท่านั้น กอดหอมกันธรรมดา โดยเปาวลีนั้นก็เขินหนัก และได้กล่าวว่า หลังแต่งก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเรื่องมีลูก และยังรับงานอยู่ รอให้พร้อมที่สุด เป็นอีกหนึ่งคนที่บ้านสามีรักสามีหลงหนักมากสำหรับนักร้องสาวเปา เปาวลี โดยเฉพาะพ่อสามีอย่างซูโม่กิ๊ก เกียรติ กิจเจริญ ออกปากชมลูกสะใภ้อยู่ตลอด ล่าสุดยังไฟเขียว ผ่านยกลูกชายสุดเลิฟ เอิร์ธ กานต์ กิจเจริญ ให้เป็นลูกเขยเมืองสุพรรณบุรี เตรียมยกสำมะโนครัวประชากรไปใช้ชีวิตอยู่ที่สุพรรณบุรีกันถาวร โดยก่อนหน้านี้เปาวลีเมาท์มอยเรื่องชีวิตคู่หวานๆ ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา แบบหวานแหววสุดๆ เมาท์กันว่าเปาวลีชอบให้คุณหนูเอิร์ธไปลุยทำสวนทำไร่ เอิร์ธเขาเป็นคนลุยนะคะ เอิร์ธมาดเขาเป็นคุณหนู แต่ว่าเขาเป็นคนลุยกินได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างเลย คือทุกครั้งที่กลับมาจากบ้านที่สุพรรณ พ่อกิ๊กเขาก็จะแซวว่าไปทำอะไรมา กลับมาดำกันอีกแล้ว คอไหม้เลย เขาจะทักลูกชายเขา เอาลูกเขาไปกระทำย่ำยี คือจริงๆมันเป็นอะไรที่เอิร์ธชอบมาก ปลูกต้นไม้ ไปช่วยพ่อหนูเลี้ยงวัว เหวี่ยงแหอะไรแบบนี้ ช่วงนี้กลับสุพรรณบุรีบ่อย เพราะว่าอยากไปอยู่ที่นั่นถาวร เป้าหมายนี้ความแรกเป็นความคิดของเปากับเอิร์ธก่อน ตอนนี้จะไปทำฟาร์มของตัวเอง ปลูกบ้านหลังเล็กๆของตัวเองที่สุพรรณ ตอนนี้รอให้ดินมันเป็นเซ็ตตัว อนาคตเผื่อลูก เผื่อเด็กๆด้วย ความตั้งใจเอิร์ธเลย คือว่าเขาอยากเลี้ยงวัว แต่ส่วนของหนู หนูชอบปลูกต้นไม้เหมือนกัน ก็อยากมีสวนผักของตัวเอง ทุกวันนี้กลับบ้านก็จะเป็นสวนของคุณแม่ คือตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสร้างบ้านเป็นของตัวเองด้วย พ่อกิ๊กจะตามไปอยู่ด้วยไหม ล่าสุดก็พาไปเที่ยวกัน ไปสุพรรณกัน พ่อกิ๊กก็ไปหาพ่อหนู แม่หนูด้วย และก็ไปดูที่ที่จะปลูกบ้านของลูก ที่นี่ดูไปดูมา บอกว่าน่าอยู่อ่ะ พ่อเล็งๆที่ไว้แล้ว ว่าจะไปอยู่ด้วย ดูข้างๆขอบ้านใกล้ๆกัน เป็นคำขอของแม่อีท